I got yogurt
What you give your girl?
And Alice Brown coffee mate.
Coffee mate นะคะ
Yeah, we call it your coffee kaffer.
And you have the smile.
Hulle het gekoop.
What's is smile called?
They bought yesterday.
That is smile called.
Oh, yes.
<laughs>
We got Robert Mugabe's. Oh, they call this a Robert Mugabe.
ได้อะไรมา ว้าว ว้าว
Lucky the real pig also died last year or something.
ได้หัวหมู That you look to that side, that side more look beautiful. Not look that side.
<laughs>
โอ้ยน่ากลัว
Waar gaan dit gaan?
หัวหมู
Hier in jou pot. Wat the fuck? Jy weet jy wat hulle doen. Hier so ja.
มาเด้อเด้อหัวหมูมาแล้วเด้อค่ะเด้อตื่น แม่เด็กน้อยเนี่ย
Waar is Very like it.
Thank you.
Yeah.
ได้หัวหมูเนื้อมาบักหลายนึงว่ะ ไป
You buy already?
เนื้อมันสวยอยู่เด้อเนี่ยเนาะล่ะเนาะเดี๋ยวไอ้ปิดเวียนไหนละปิดไหนไหนไอ้พุ่นนะ
เอา เฮาก็ต้องล้างเอาแต่ นะ
I think the caravan is cooler with this one closed, huh?
สวยโอ้ย เนื้อมันเยอะอยู่
Honey?
ป้าหมูมันนี่ สิซับหมูเด้อมื้อนี้นะ กินบางแอปเปิลจ้ำเกลือ งามให้ได้เนื้อแดงสดๆนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งหัวหมูค่ะ โอ้
แต่มันต้องได้ล้าง
งา ม งามเนื้องาม
แต่มันต้องได้ล้าง ก่อน
เป็นอย่างไรล่ะเนี่ยว่ามีอย่างพวกไอ้เศษ
เกือบบ่ลงแก้วเนาะอันนั้นนะ
อ้าว เกือบลงแก้วงามแค่ลูกซอยรถ
จังซี่น่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งได้ขี้แห่อยู่
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
Ooh, beautiful. What's that you have? What you have? แล้วแต่ยี่ห้อเว้ย
เฮาไปซื้อมันนะหมด
Shall I get 2 cups with ice?
อ๋ ออันเก่าเฮานั้นเฮากินสูตรใหม่
<laughs> มันจับจมูกมัน
Shall I get 2 cups with ice? You bring 1 cup first.
อ้าย กำลังชำแหละค่ะชำแหละชำแหละชำแหละ เดี๋ยวจะย่างกันนะคะ ย่างกินกันเลยนะคะ หมาก็นั่งเฝ้าอยู่ด้านหลัง แจ็คแจ็ค
Think slow, slow. Otherwise,
อุ้ยน่ากินน่ากินเลยคักคักคักสีสัน
มันบ่ได้กินคู่มื้อนะ
แซ่บ
เต้าเป็นผู้
เตาแล้วนะคะหน้ากากหมูอร่อยอร่อยค่ะ
Ja, we breek nie, hulle breek hom uit die mure. Hulle breek hom uit met
แซ่บหลายเด้อพี่ น้องแอฟริกาใต้
Ek sien die ouens vat sulke dik pale. Jy moet nou sien. Daai dik so dik pale.
อุ้ยเหลืองแล้วเหลืองแล้วโอ้น่ากินเลย ทั้งเหลืองทั้งหอมอ่ะนะเชื่อ ซอยค่ะซอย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 แผนกซอยนะคะ ซอยทีที <laughs> ซอยทีทีเป็นว่าผู้สาว <laughs> แล้วคุณ
Nou, maar dis nou die regte ding.
ฮะ
Dis glad geen slag. More lemon.
เนื้อเน้นๆเนื้อเน้นๆโอ้ยหูน้ำจิ้มหัวตะไคร้เฮาสูตรอีสานแซ่บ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 